สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในคลิปที่2ของวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ เสื้อตัวนี้ก็ยังมีขายปกตินะคะ ตัวละ160 บาทมีหลายสีนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ของวรดาท่านใดต้องการสนใจก็ทักมาได้นะคะ มีขายตลอดนะคะ แต่วรดาก็ไม่ได้ลงรีวิวทุกๆวันนะคะ เป็นบางคลิปนะคะ แต่มีสินค้าพร้อมขายนะคะ ท่านสนใจอันไหนก็ add มานะคะ แล้วก็โทรถามได้ แล้วก็สินค้าที่อยู่ด้านนี้ว่างทั้งหมดนะคะ พร้อมขายนะคะ พร้อมขายทุกชิ้นในนี้พร้อมขายนะคะ ว่างนะคะ ท่านถ่ายรูปท่านอยากได้ผืนไหนก็ add ไลน์มานะคะ วันนี้เราก็จะมาพบเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็จะขอยกเป็นผ้าดักแด้ผ้าชุดนะคะ ขายในราคาพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยเงินหมุนก็ไม่ทันอยากเอาเงินมาหมุนนะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็มีไอ้โควิดมันมาอยู่ด้วยก็ไม่ได้ขายของนะคะ ตอนนี้มันหนีไปแล้วนะคะ มันหนีไปแล้วสบายแล้ว แต่ก็ยังมีหลายอื่นหลายอย่างผ่านเข้ามาในชีวิตของคนเรานะคะ ตอนนี้ก็เป็นฟ้าฝนมาก็ขายไม่ดีก็อยากหมุนสินค้าหมุนเวียนแต่ว่าเราจะลดราคาเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ปกติผ้าชุดนี้วรดาจะขายชุดหนึ่ง1,350 บาทนะคะ แต่วันนี้คลิปนี้วรดาจะขายถูกๆเลยนะคะ ชุดละ 1,200 บาทนะคะ 1,200 บาทไม่ได้กำไรนะคะ แต่วรดาอยากขายเอาเงินมาหมุนเวียนนะคะ 1,200 บาทค่าส่ง 50 บาทเท่านั้นนะคะ 1,200 บาท แต่ละคลิปท่านก็อย่ารวมราคากันนะคะ ถ้าคลิปไหนที่วรดาพิเศษให้ก็คือพิเศษนะคะฟองเปิดพัดลมไหม ชุดละ 1,200 บาทนะคะ วรดาพิเศษให้เลยนะคะ ไม่ได้กำไรนะคะ เอาทุนนะคะ เอาทุนมาหมุนนะคะ ชุดละ 1,200 บาท ค่าส่ง 50 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ของวรดาเอสไลน์ขอลายพระราชทานนะคะ สินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ อาทิตย์นี้ไม่มีกลุ่มแม่ ทอผ้าเข้ามาเลย เพราะว่าฟ้าฝนตกไม่มีใครเข้ามา ก็เลยนำสินค้านี่แหละค่ะ มาหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆนะคะ หมุนเวียนกันไปแล้วชุดละ 1,200 บาทนะคะ ลดหลั่นราคาพิเศษให้เลยนะคะ มีแต่ลายงามๆนะคะ สีนี้ก็สวยนะคะ FC ค่ะ สีนี้ก็งามนะคะ วรดาก็พิเศษไปเลยนะคะ ผ้าในชุดนี้คลิปนี้ไม่มีตำหนินะคะ ถ้าอันไหนมีตำหนินิดหน่อยวรดาก็จะบอกว่ามีตำหนินะคะ ไม่มีสักผืนนะคะ สวยงามนะคะ ชุดละ 1,200 บาท สีก็งามข้างในก็สวยนะคะ วรดาจะไม่ตึงออกหมดนะคะ เพราะมันพับยากนะคะ พับยากแล้วก็หนักมากเลยนะคะ หนักมากแล้วช่วงนี้แขนก็ไม่ดีเพราะแขนวรดาเคยแขนหักเนาะยกอะไรหนักก็ไม่ค่อยได้ แต่ก็ทำงานตลอด บางทีก็มันเกินกำลังก็เจ็บนะคะ โอเค วรดาขอยกเป็น number 2นะคะ number 2ชุดละ 1,200 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 บาทเหมือนเดิมนะคะ สินค้าขึ้นน้ำมันก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นทุกอย่างแต่วรดายังคงอยู่ในราคานี้นะคะ 1,200 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะท่านใดสนใจแท็กเข้ามาเลยนะคะแคปหน้าจอมาเลย แล้วก็ต่อมาเป็นสีทองนะคะสีเหลืองทองงามมากนะคะงามจริงๆนะคะชุดนี้นะคะงามมาก number 3นะคะสวยเห็นไหมคะลายเต็มนะคะลายเต็มสีงาม number 3นะคะวรดาก็จะยกไปเลยนะคะในราคาพิเศษเหมือนกัน 1,200 บาทนะคะขายถูกๆพอเอาเงินมาหมุนเวียนนะคะสินค้าเรามีมากมายบางทีก็หมุนเวียนไม่ทันนะคะในหน้าร้านมันก็บางทีบางวันก็ลูกค้าไม่เยอะเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้แหละค่ะคนก็ป่วยเยอะค่ะช่วงนี้ไอ้โควิดมันมาเยี่ยมเยียนเกือบทุกบ้านแล้วนะคะตอนนี้ กลายเป็นโรคฮิตแล้วถ้าใครไม่เป็นเขาบอกว่าเชย <laughs> เชยแบบนั้นก็ขอเชยดีกว่านะคะเนาะเพราะเสียเวลาทำมาหากินเราโอเคท่านใดที่เป็นแล้วท่านใดที่กำลังเป็นอยู่ก็ขอหายไวๆนะคะท่านที่หายแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงทุกทุกคนนะคะชุดละ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะสวยค่ะสวยดูดีนะคะท่านสนใจชุดไหนแคปหน้าจองามทุกผืนนะคะ ไม่ได้ทุนนะคะแต่วรดาขอเอาออกนะคะเพราะว่าต้องการเงินมาหมุนเวียนนะคะชุดละ 1,200 บาทนะคะสวยทุกชุดอันนี้ก็งามนะคะแดงสวยค่ะแดงตัวนี้ก็งามนะคะขอยกเป็น number 4นะคะชุดละ 1,200 บาทเท่านั้นนะคะวรดายกพิเศษชิวๆไปเลยนะคะยกง่ายๆเบาๆนะคะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะยกเบาๆเลย มีแท้แน่นอนมีพร้อมขายนะคะไม่ได้พูดเฉยๆมีพร้อมขายจริงๆนะคะและในคลิปนี้วรดาก็จะมีสินค้ามาโปรให้พ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ขอยกให้เต็มๆก่อนนะคะ งามมากนะคะ เนื้อก็ละเอียดนะคะเห็นไหมคะ สวยงามเนื้อละเอียดงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะสวยสวยจริงๆนะคะ เรามีสินค้าพร้อมขายนะคะ FC ค่ะชุดละ 1,200 บาทนะคะวรดายกให้เบาๆเลยนะคะ และในคลิปนี้ สินค้าเรามีเท่านี้นะคะวรดาจะขอยกขึ้นสมนาคุณให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะอันนี้วรดาเคยเอามาขายแล้วนะคะแต่สั่งมาอีกแต่ทอยังไม่เสร็จไม่ได้นะคะวรดาขอขายขาดทุนเลยนะคะเอาเงินมาหมุนเวียนให้โปรโมชั่นนะคะ ผืนละ500 บาทนะคะท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะมีเท่าที่วรดาโชว์นะคะ ถ้าสินค้ามาใหม่ต่อไปก็อาจเป็นราคาใหม่นะคะแต่อันนี้สินค้าเราสั่งมาแต่รอบที่แล้วนะคะเราก็เลยมาโปรให้พ่อแม่พี่น้องผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะวรดาขอพิเศษให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะขอยกเป็น number 5นะคะ500 บาทนะคะขาดทุนนะคะแต่วรดาขายค่ะขายพิเศษขายถูกๆขายชิวๆนะคะ500 บาทนะคะ สวยค่ะเนื้อไอเข็นมือแท้เลยนะคะสวยค่ะเป็นสีสายลุงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็งามนะคะงามมากนะคะ สินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ ขายโปรโมชั่นให้เลยนะคะผืนละ500 บาทนะคะ500 บาททุนก็ไม่ได้นะคะวรดายกพิเศษให้ FC ของวรดา FC ที่รักและเคารพนะคะที่อุดหนุนวรดามาตลอดนะคะในผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะยกเบาๆยกชิวๆนะคะสินค้าง่ายๆยกถูกๆนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะ ยกเลยค่ะยกถูกๆยกรัวๆเลยนะคะ ผืนละ500 บาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ขาดทุนเลยนะคะแต่วรดาขอยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะผืนละ500 บาทเหมือนกันนะคะยกเบาๆชิวๆตัด สปายก็ได้ตัดชุดแสกอย่างนี้ก็สวยตัดกระโปรงเอนะคะวางผ้าเฉลียงสวยงามมากนะคะสีนี้นะคะวางเป็นผ้าเฉลียงสวยงามจริงๆนะคะผืนละ500 บาทเท่านั้นนะคะวรดาโปรโมชั่นให้นะคะแต่ละคลิปไม่เหมือนกันนะคะราคาเพราะว่าเราบางครั้งสินค้าเราเหลืออย่างละชุดอย่างละผืนแล้วก็ขายตัดราคาออกไปนะคะดันออกไปไม่ได้ทุนก็ขายนะคะเพื่อเราจะได้เงินไปซื้อชิ้นใหม่มาขายนะคะพิเศษให้เลยนะคะผืนละ500 บาทนะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะสินค้าเรามีจริงขายจริงนะคะ แล้วก็เราก็มีผืนนี้ด้วยนะคะผืนนี้ก็สวยนะคะอันนี้ตัดผ้าสิ้นก็งามเป็นเข็นมือเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ขอให้พิเศษเหมือนกันนะคะ500 บาทนะคะ1 คูณ 2 เมตรแต่2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะเพราะว่าของเราเอาเกินนะคะเอาเกินอยู่แล้วมาเกินนะคะ เรามาลดหลั่นให้เลยนะคะ500 บาทนะคะขาดทุนนะคะแต่พิเศษให้อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของวรดาได้สวยๆงามๆนะคะงามจริงๆนะคะ ผ้าสีเสมอนะคะรับประกันนะคะผ้าของวรดาสีเสมอนะคะ และวรดาก็จะมีผ้าตัวนี้ด้วยนะคะวรดาจะมาขายถูกนะคะ อันนี้มันเป็นชิ้นนะคะ ผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้นะคะตัวนี้ปกติขายเม็ดหนึ่ง350 บาทนะคะ350ต่อเม็ดนะคะแต่อันนี้วรดาจะขายพิเศษเลยนะคะขายชิ้นนี้แหละค่ะขาย300 บาทนะคะอันนี้มีเม็ด80 เซนนะคะเม็ด90 เซนนะคะขายผืนละ300 บาทนะคะ300 บาทนะคะตัวนี้นะคะมีเม็ด90 เซนนะคะผืนนี้นะคะ เราจะขายเบาๆไปเลยนะคะหรือท่านจะซื้อ เป็นเม็ดก็อย่างนี้นะคะขายขาดทุนนะคะเม็ดละ200 บาทนะคะเป็นของดักแด้นะคะผ้าเป็นเนื้อดักแด้งามมากนะคะเม็ดละ200 บาทนะคะรับรองสินค้าไม่มีตำหนินะคะสีสวยงามผ้าคัดเกรดนะคะแต่วรดาอยากขายออกนะคะเพราะสินค้าของเรามีก็ขายไปนะคะอันนี้เหมือนกันนะคะวรดาก็ขายชิวๆให้นะคะเม็ดละ200 บาทนะคะถ้าท่านสนใจสีบานเย็นหรือสีอมโอรสงามมากนะคะท่านแคปหน้าจอเข้ามานะคะแคปหน้าจอมาเลยค่ะ ตัวนี้ก็งามนะคะ ตัวนี้ก็สวยอันค่ะ อันนี้เป็นสีโอรส อันนี้เป็นเข็นมือนะคะ เข็นมือ เมื่อกี้เป็นเนื้อดักแด้ อันนี้เป็นเข็นมือนะคะ เม็ดละ200 บาทนะคะ ขายไม่ได้ทุนเลยนะคะ แต่วรดาขายสินค้าให้พ่อแม่พี่น้อง ถูกๆนะคะ ขายสมนาคุณด้วยนะคะ โปรโมชั่นด้วยนะคะ โปรโมชั่นนาทีทองแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะคะ เม็ดละ200 บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะคะ เม็ดละ200 บาทนะคะ และเราก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้งามมากนะคะ งามไม่มีที่ตินะคะ ที่อื่นขายเม็ดละ300นะคะ แต่อันนี้วรดาก็อยากขายเหมือนกันอยากขายออกนะคะ เพราะว่าสินค้าเราสั่งมาแล้วสั่งวรดาขายเพียงเม็ดละ200 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นเข็นมือเนื้องามงามงามมากนะคะ รับรองไม่ด่าง รับรองไม่ดำ รับรองไม่แดงสินค้าโอเค เม็ดละ200 บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยค่ะ วรดาจะ ตัดให้ท่านส่งไปให้นะคะ ถ้าส่งก็เหมือนเดิมรอบละ50 บาทนะคะ สวยรับประกันเลยนะคะ วรดาขายถูกๆเลยนะคะ รอบละเม็ดละ200 บาทนะคะ รับรองสินค้าไม่แดงไม่เสียค่ะ รับประกันเลยนะคะ แล้วก็วรดาก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้เรียกเป็นสีตะกอนะคะ สีตะกอผ้านิ่มนะคะ เม็ดละ350นะคะ สีตะกอผ้านิ่มนะคะ มีค่ะ มีพร้อมขายนะคะ แล้วก็มี2ตะกอเข็นมืออีกนะคะ สีคราม สีคราม2ตะกอนะคะ อันนี้นะคะ สีคราม2ตะกอนะคะ อันนี้เข็นมือ2ตะกอ อันนี้เม็ด250รับประกันเลยนะคะ ไม่เหมือนกับรุ่นเม็ดละ200เพราะตัวนี้สีไม่มีตำหนิ สีขาว สีละเอียด สีเข้ม สีงามนะคะ เม็ดละ250นะคะวรดาพิเศษขายให้รัวๆไปเลยนะคะ วันนี้โปรโมชั่นให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของวรดาทุกทุกคนนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็อยากขายถูก อยากขายลดหลั่นให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกคนนะคะ ในคลิปนี้ก็มีผ้าซิ่นบวกกับผ้าเม็ดนะคะ ท่านสนใจอันไหนท่านก็แคปหน้าจอหรือโทรหาวรดาผ้าครามได้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามาชม เข้ามาดู สินค้าให้วรดาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ